มึงรู้ไหม กูนึกว่าเมื่อคืนเป็นแค่ความฝันซะอีก
จำได้แล้วไง ว่าทำอะไรลงไปบ้างอะ ความเกือบแตก ดีนะที่พีเจไม่เห็นน่ะ
ขอโทษ
ขอโทษทำไม ถ้าไม่ได้กลัวว่าใครจะจับได้อะ กูชอบนะ
แล้ว มีชอบแบบไหนอีกปะ
จริงๆก็ มีอย่างอื่นที่อยากให้มึงลองทำนะ มึงอยากลองทำไหมล่ะ
อืม อะไรหรอ
ขอคิดแป๊บนึง พูดแบบ คะคะน่ารักน่ารักได้ไหม
อืม ได้ค่ะ
แบบนี้แหละค่ะ
ชอบไหมคะ หึ พอใจหรือยังคะ
เลี่ยนแล้วค่ะ เลิกได้แล้วค่ะ
แซวเหรอคะ จะเอาไหมคะ
ก็เอา
ชอบไหมคะหึ